ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระร่วงนั่งกรุดอนกระโดน จังหวัดชัยนาท เมืองชัยนาทถ้าแปลตามศัพท์มีความหมายว่า เสียงบรรลือแห่งชัยชนะ เป็นเมืองโบราณเมืองหนึ่ง ตัวเมืองเดิมอยู่บริเวณฝั่งขวาแม่น้ำเจ้าพระยาที่ปากคลองแพรกศรีราชา ใต้ปากน้ำเก่า สันนิษฐานว่าคงจะสร้างขึ้นในสมัยพระยาเรือไทยครองกรุงสุโขทัย ระหว่างพ.ศ. 1860 ถึง 1879 เมืองแห่งนี้จึงได้ชื่อว่าเมืองแพรกหรือเมืองสัน มีฐานะเป็นเมืองหน้าด่านทางใต้ แต่เมื่อกรุงสุโขทัยเสื่อมอำนาจลง เมืองแพรกก็ได้กลายเป็นเมืองหน้าด่านทางตอนเหนือของกรุงศรีอยุธยา ซึ่งต่อมาได้เกิดชุมชนใหม่ไม่ไกลจากเมืองสัน เมืองที่เกิดขึ้นใหม่นี้เป็นเมืองใหญ่มีชื่อว่าชัยนาท ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ก็ได้ย้ายตัวเมืองจากบริเวณแหลมยางมาตั้งตรงฝั่งซ้ายแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนเมืองสันนั้นเสื่อมลงเรื่อยๆ เพราะผู้คนอพยพมาอยู่ที่ชัยนาทเป็นส่วนใหญ่ ในที่สุดก็กลายเป็นเพียงอำเภอหนึ่งของเมืองชัยนาทเท่านั้น ชัยนาทเป็นเมืองยุทธศาสตร์ที่สำคัญ เคยเป็นที่ตั้งทัพรับศึกพม่าหลายครั้ง และก็มีชัยทุกครั้ง จนเป็นที่มาของชื่อเมืองชัยนาทแห่งนี้ ส่วนพระกรุดอนกระโดนมีการขุดพบที่หมู่บ้านดอนกระโดนจังหวัดชัยนาท เมื่อวันขึ้น 5 ค่ำเดือน 5 ในปีพ.ศ. 2523 ถือเป็นวันฤกษ์ดีที่ชาวบ้านเรียกกันว่าวันกระทิง เจ้าของบ้านที่ขุดพบพระกรุนี้ชื่อลุงเฟื่อนกับป้าชื่น นาคสัง มีอาชีพทำนา โดยลุงเฟื่อนเล่าว่า ขณะที่กำลังถากลานดิน เพื่อไว้ใช้นวดข้าว ก็ได้พบพระนาคปก เนื้อชินสนิมแดงหนึ่งองค์ จึงมั่นใจว่าจะต้องมีพระอยู่ใต้พื้นดินตรงจุดนั้นอย่างแน่นอน จึงนำรถไถมาขุดดันดิน แต่ปรากฏว่าเครื่องรถไถดับ จึงเอารถคันใหม่มาขุดดันดินแทน เครื่องยนต์ก็ดับอีกเช่นกัน ทำอยู่อย่างนั้น 3-4 ครั้งก็ไม่สำเร็จ จึงต้องทำพิธีบวงสรวงต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ใต้ดินในบริเวณที่จะขุดนั้น โดยใช้เวลาขุดหาเป็นบริเวณกว้างประมาณ 3 ชั่วโมง ขุดลึกลงไปในพื้นดินกว่า 1 เมตร ก็ได้พบเศษหินศิลาแลงที่ใต้หินเป็นกองทราย และพบไหสังคโลก ซึ่งบรรจุพระกรุประมาณ 10 พิมพ์ เป็นพระร่วงนั่งพิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็ก นอกจากนี้ยังพบพระร่วงพิมพ์ยืนจำนวนประมาณเท่าๆกัน รวมกันประมาณแบบละ 300-400 องค์ รวมทั้งหมดของพระที่พบก็ประมาณ 1,000 กว่าองค์ในครั้งนั้น ตอนขึ้นจากกุครั้งแรก พระร่วงยืนก็มีราคาเพียงองค์ละ 100 บาท ส่วนพระร่วงนั่งราคาองค์ละ 50 บาท หลังจากนั้นประมาณปีพ.ศ. 2525 ก็มีการขุดพบพระอีกเป็นครั้งที่สอง โดยการแอบขุดกันเอง กรุที่สองนี้อยู่ห่างจากกุแรกประมาณ 20 วา ต้องขุดลึกลงมากกว่ากรุเก่า คือต้องขุดจนเจอตาน้ำที่อยู่ใต้ดิน จึงจะพบพระที่จมน้ำอยู่ มีทั้งพิมพ์พระร่วงยืนและพระร่วงนั่งพิมพ์เล็ก พระกุที่สองนี้ไม่ปรากฏพระร่วงนั่งพิมพ์ใหญ่เลย พระที่ขุดพบมีจำนวนมาก แต่ก็มีพระที่สวยเพียงไม่กี่องค์เท่านั้น นอกนั้นมีสภาพไม่สมบูรณ์ แตกหักระเบิดร้าวรานไปหมด สรุปได้ว่าพระกุที่สองนี้สู้กุแรกไม่ได้ เพราะพระทั้งหมดจมแช่อยู่ในน้ำ ดังนั้นไขพระสนิมและเนื้อหาองค์พระจะไม่สวยสมบูรณ์เท่าที่ควร พระร่วงนั่งพิมพ์ใหญ่กรุดอนกระโดนที่ขุดพบได้เฉพาะในกุแรกเท่านั้น องค์พระค่อนข้างใหญ่เป็นพระพิมพ์นิยมอีกพิมพ์หนึ่งของกรุนี้ พุทธลักษณะเป็นพระปางมารวิชัย ประทับนั่งบนฐาน สองชั้น องค์พระมีเครื่องทรงมากมายคล้ายกษัตริย์ พระพิมพ์นี้ต่างจากพระพิมพ์อื่นๆตรงที่เหนือพระขนงมีอุณาโลม คล้ายตาที่สามปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจน ด้านหลังองค์พระจะไม่เรียบมีลายผ้าแบบลายใหญ่ ซึ่งปัจจุบันสภาพปานกลางราคาก็อยู่ที่หลักแสนต้นๆ แต่ถ้าสภาพสวยสมบูรณ์สวยงามก็ต้องว่ากันที่หลัก 200,000 กว่า ขนาดองค์พระกว้างประมาณ 3.70 เซนติเมตร สูง 6.50 เซนติเมตร พุทธคุณนั้นยอดเยี่ยมทางด้านแคล้วคลาดคงกระพันชาตรี ส่วนพระร่วงนั่งพิมพ์เล็กกุดอนกระโดน องค์พระค่อนข้างใหญ่แต่ก็มีขนาดเล็กกว่าพิมพ์ใหญ่เล็กน้อย ส่วนพุทธลักษณะนั้นเป็นพระนั่งปางสมาธิ พระหัตถ์ขวาวางทับพระหัตถ์ซ้าย มีพระกันใหญ่ยาว พระพักตร์ทะมึนดุดัน องค์พระมีเครื่องทรงมากมายคล้ายกษัตริย์ ประทับบนฐานสองชั้น ด้านหลังองค์พระมีลายผ้าแบบลายใหญ่ หอมไขขาวมันวาวหนาเข้ม ราคาเช่าหา ถ้าสภาพพอสวยก็ต้องว่ากันที่หลักแสนกว่าบาท ถ้าเป็นพระสวยระดับแคมป์ราคาเทียบเท่ากับพิมพ์ใหญ่เลย คือ 200,000 กว่าบาทขึ้นไป เพราะพระพิมพ์เล็กขึ้นจากกุจำนวนน้อยมาก ในวงการพระองค์สวยสมบูรณ์แทบจะนับองค์ได้เลยทีเดียว ขนาดองค์พระก็กว้างประมาณ 2.8 เซนติเมตร สูง 4.7 เซนติเมตร พุทธคุณดีพร้อมทุกด้านเหมือนกับพระพิมพ์ใหญ่ทุกประการ พระกรุดอนกระโดนจัดเป็นพระเครื่องที่โดดเด่นอีกหนึ่งกุ ที่ ขึ้นที่เมืองชัยนาท เดิมทีพระพิมพ์นี้ถูกสร้างจากแม่พิมพ์รูปแบบพระแผงตรีกลาย โดยมีองค์พระประธานคือพระร่วงนั่งพิมพ์ใหญ่ และพระสาวกฝั่งซ้ายคือพิมพ์เล็กหน้าเล็ก กับพระสาวกฝั่งขวาคือพิมพ์เล็กหน้าใหญ่ โดยจะประทับนั่งอยู่ในกรอบซุ้มเรือนแก้วทั้งหมด ซึ่งหลังจากเทโลหะลงในแม่พิมพ์แล้วในบางองค์ ผู้สร้างก็จะมีการตัดเป็นองค์เดียว จึงทำให้เห็นพระทั้งสามองค์ในหลายรูปแบบ เช่นบางองค์ตัดฐานสูง บางองค์ตัดฐานเตี้ย บางองค์มีซุ้ม แต่ที่ตัดส่วนมากจะพบแบบองค์เดียว พระชุดนี้เรียกว่าตัดเดิมก่อนลงกุ องค์ที่เป็นสนิมแดงจะชัดเจนมาก เป็นองค์พระที่มีคุณสมบัติพระสนิมแดงที่แท้ดูง่าย ใยแมงมุมที่ละเอียดไร้ทิศทางอย่างเป็นธรรมชาติ สนิมแดงไขหนองต่างๆ ก็แลดูเป็นธรรมชาติสุดๆนั่นเอง ครับ และนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเรา ได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชา เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจารึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ